รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาสร้างพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาหาไอดอลคนเก่งวัยเก๋าของเราครับ ที่ลาดพร้าววังหินแห่งนี้เลยครับ เธอเริ่มธุรกิจจากรถเข็นที่มีอยู่ข้างทางครับ จนกระทั่งมีหน้าร้านได้นะครับ กับแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็นตัวช่วยธุรกิจของเธอครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจใช่ไหมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่มาถึงแล้วครับกับร้านโรตีกรอบลาดพร้าววังหิน 31 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้เนี่ยเธอประสบความสำเร็จจากธุรกิจเล็กๆนะครับ มาอย่างยาวนานจนกระทั่งมีหน้าร้านนะครับ เรียกว่าคนในย่านเนี่ยรู้จักเธอเป็นอย่างดีเลยนะครับ กับร้านโรตีกรอบลาดพร้าววังหิน 31 นะครับ ส่วนจะกรอบขนาดไหนนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเรามาคุยกับเธอเลยดีกว่าครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณวนิดาสิงห์คำครับ หรือคุณดาครับ เจ้าของร้านโรตีกรอบลาดพร้าววังหิน 31 ครับ คุณป้าดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกป้าดาได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
โอเคครับเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยก่อนที่จะมาขายโรตีเนี่ยเราทำอะไรมาก่อนครับ
โอ้ขายเยอะค่ะขายหลายอย่างมากขายอาหารการกินเนี่ยค่ะ
ครับ
ของกินอันไหนที่ว่า เมื่อก่อนก็แรกๆเริ่มเลยก็จะเป็นหาบถั่วขาย
ครับชัวร์ใช่ไหมครับ โอเคครับ
<laughs> หาบถั่วต้มขายถั่วลิสงต้มขาย
ครับ
แล้วก็จะมาขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวขาย อาหารการกินอะขายเยอะพวกผัดไทยราดหน้าอะไรทุกอย่างทำหมด
อืมครับ อ๋อคือชอบทำอาหารว่างั้น
ใช่ชอบทำอาหารทำได้หมด
ครับโอเค
แล้วก็ พอมาขายอาหารขายนี่มาสักพักหนึ่งเราก็อยากขายโรตี
ครับเพราะว่าอะไรครับถึงเอาสูตรมาจากไหนเอาสูตรมาจากไหน
อยากขายโรตี สูตรนี่คือ พื้นฐานของ ครอบครัวแฟนเก่าเขามีอยู่แล้ว
อ๋อครอบครัวแฟนเก่าใช่ไหมครับครับ
ใช่จ้ะ ก็เราก็เลยมาคิดว่าถ้าเราทำตรงนี้เราก็จะทำให้มันฉีกออกจากเขาไปหน่อย
ครับ
ฉีกให้ออกจากเขาว่า ของเราจะต้องไปเรื่อยๆ
อ๋อต้องไปเรื่อยๆ
ต้องไปเรื่อยๆคือของเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้
ครับ
เราจะต้องคิดค้นไปนู่นนี่เนี่ยนั่นไปเรื่อยๆเราก็คิ
อืมครับ
ดจนมาได้ว่าเราทำกรอบทำนุ่มทำใส่เครื่อง
ครับ
หลายๆอย่างเนี่ยของเราออกเยอะเลยออกจากเขาเยอะเลย
งั้นเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราคุยกันนะครับตอนนี้อยากรู้จุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้นก็คือ
อ่า
ช่วงที่ขายตอนแรกๆเนี่ยเป็นร้านไหมฮะหรือว่าไม่ใช่
อ๋อเป็นรถเข็นค่ะ
เป็นรถเข็นธรรมดาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นรถเข็น
ก็คือเข็นธรรมดาเลยขายตามข้างทางเลยใช่ไหมครับ
ใช่เข็นขายใช่ค่ะตามซอยตามเนี่ย
อ๋อแล้วตอนเป็นรถเข็นเนี่ย ตอนเราขายแรกๆมีปัญหาเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
เจอปัญหาไหมปัญหาก็มันก็เยอะนะทำอะไรมันมีปัญหาทุกอย่างแหละอยู่ที่ว่าเราจะเคลียร์ปัญหาอะไรอย่างนั้นไปได้ยังไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมมีปัญหาทุกอย่างแหละแต่เราก็ต้องข้ามปัญหานั้นมาให้ได้ทุกอย่าง
ครับ อืมครับ
เราต้องข้ามไปให้ได้ปัญหา ไม่ว่าทำอาชีพอะไรมันมีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหม เราต้องข้ามพ้นปัญหาให้ได้เพื่อเราจะต้องก้าวไปข้างหน้าไปเรื่อย
นะครับเรียกว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเจอปัญหาเยอะแล้วครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะก้าวผ่านมันไปยังไงถูกไหมค่รับงั้นผมขอตัวอย่างได้ไหมปัญหาที่คุณป้าเจอเช่นอะไรบ้างครับ
ๆใช เคยครั้งหนึ่งนะปัญหาไอ้ที่หนักๆเลยคือเราเข็นไปเงี้ยมอไซค์มาชน
ครับ อ๋อ
แต่ไม่โดนตัวเราคือชนรถของเราก็กระจายหมดเลย
อุ้ยแล้วทำไงครับคุณป้าครับ
ก็หมด
หมดเลยใช่ไหม
<laughs> หมดรถลาทุกอย่างกระจายหมดเลย
โอ้คุณป้าน่าสงสารมาก
ก็ ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรเขาก็เจ็บก็เลยอ้าวต่างคนต่าง นั่นแล้วกัน
ครับครับ
ก็นั่นแหละก็เลยก็มีเยอะปัญหาเยอะ
ครับ
บางทีเราเข็นไปตามซอยตามเนี่ยสมัยก่อนมันน่ากลัวนะ
อ๋อครับผมใช่สมัยก่อนตามซอยใช่ไหมครับ
ใช่สมัยก่อนตามซอยน่ากลัว
อืมครับผม
เข็นไปกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ยบางทีเราก็เจอพวกไอ้จี้ปล้นอะไรอย่างเงี้ยมีเคยเจอเคย
อ๋อ ครับแล้วเคยโดนไหมครับ
โดน
โอ้ยเป็นไงครับคุณป้าครับ
ตามซอยตามสมัยก่อนแถวเนี้ยน่ากลัวมาก
อ๋อ โอเคโอเคแล้ววิธีการนี่ทำยังไงครับผมเห็นที่มีการแบบ
<laughs>
เขาเรียกว่าไงครับเป็นการนวดแล้วหรือยังไงครับ
พูดถึงว่าตอนยังตีแป้งยังไม่เป็นใช่ไหมอ๋อตอนตีแผ่น
ให้มันให้แผ่ใช่ไหมให้แผ่ครับ
นี้เราต้องนวดแป้งให้มันพอดีแข็งมากก็ตีไม่ออก
ครับ ครับ
นิ่มมากก็ตีขาด
ครับ
ต้องพอดีพอดีเลยอันนี้คือพอดีเลย
อืมครับ ครับผม
ว่าตีแล้วมันไม่ขาดแล้วก็ ตีแล้วมันจะต้องออกมาแผ่นสวย
อื
อย่างนี้ค่ะ
ม แสดงว่าแป้งนี่ทำเองหรือเปล่าครับเนี่ย
ทำเองค่ะ
อ๋อนี่ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ทุกอย่างทำเองสูตรเราเอง
อ๋อสูตรเราใช่ไหมโอ้ยกว่าจะได้สูตรนี่นานไหมครับ
ถูกนานไหม ไม่รู้ว่าเป็นตอนไหนนะเพราะเราขายไปขาดไปเสียไปก็เป็นไปในตัว
ครับ ก็คือขายไปขาดไปเสียไป
ใช่ ขายไปขาดไปเสียไปก็เป็นไปในตัว
ก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับว่า เรียนรู้ไปด้วย
ใช่เรียนรู้ไปด้วยไม่รู้เราเป็นตอนไหนไม่รู้เราเก่งตอนไหนแค่นั้นแหละ
ครับ ครับครับโอเคครับ
จะรู้ว่าเก่งก็ตอนขึ้นร้านแล้ว
อ๋อโอเคครับแล้วทีนี้พอเริ่มขายเนี่ยลูกค้า ลูกค้าติดเพราะอะไรครับอะไรคือแบบสิ่งที่ของเรามันอร่อยอะครับ
ลูกค้าติดเพราะอะไรหนึ่งเราต้องใส่ใจในสิ่งที่เราทำ
ครับ ครับยังไงครับยังไงฮะ
ใส่ใจในสิ่งที่เราทำนี่หมายความว่า เราจะลงมือทำอะไรก็ช่างทุกอย่างขอให้เราใส่ใจในสิ่งนั้นเพื่อเราจะได้ออกมาสวยงาม
ครับ
และราบรื่นที่เราจะต้องได้ไป
อืมครับผม
ใส่ใจทุกอย่าง ทุกขั้นตอน
ครับ
แล้วเราจะออกไปได้ดีเองแล้วอีกอย่างสูตรเราก็ต้องอย่างของเราจะให้มันกรอบใช่ไหมเราก็
อืม
พยายามใส่ใจว่าอะไรมันที่มันจะต้องกรอบแต่เราไม่มีสารเสพติดไม่มีอะไรนะบอกตรงนี้เลยไม่มีเลยสารพวกนั้นไม่มี
ครับครับ อ๋อไม่มีใช่ไหมครับ
สารอันตรายไม่มี 100%
ครับครับ
เพราะถ้ามีอันนั้นก็คงอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้
อ๋อโอเคครับ
<laughs>
อ่า
ก็นั่นแหละกว่าจะได้มาเนี่ยโอ้เยอะนะ หมดไปก็เยอะเสียไปก็เยอะ
ครับ เสีย <laughs> เสียไปเยอะลองสูตรเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ลองไปเยอะคือคิดผิดคิดถูกอ่ะแต่เราต้องสู้นะ
ครับ ครับ
ว่าเราผิดไปแล้วก็แก้ตัวใหม่
ครับ
ว่าตรงนี้มันผิดตรงนี้แล้วเราก็ทำ วันหลังเราก็นั่นขึ้นมาใหม่
อืม ครับผม
เดี๋ยวมันก็ดีเอง
อืมครับก่อนที่จะมีร้านเนี่ยอะไรถึงทำให้รู้สึกว่าเราจะอยากจะมีร้านบ้างละไม่อยากจะเข็นอย่างเดียวเลยครับผม
อยากจะมีร้านเนี่ยคืออยากคิดมาตั้งนานแล้วแหละว่าเราอยากจะมีร้านอยากจะทำร้านแต่ทุนเราไม่มีเราไม่มีทุนทุนเราน้อยเราไม่พอเราก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อย
ครับ ครับ
จนวันหนึ่งลูกค้าบอกเมื่อไหร่จะเปิดร้านสักทีอะไรสักที
อื ม
เพราะว่าเขามาตามหาเราไม่เจอใช่ไหมเราเข็นรถเข็นน่ะเราเข็นรถเข็นเราไม่ได้อยู่จุดเดิมเราก็ไปเรื่อยๆกว่าเขาจะมาเจอเราเขาก็ไม่เจอบางวันเราก็เสียอารมณ์พอมาเจอเขาก็พูดแล้วก็
อ๋อครับผมครับครับครับ ครับ เสียอารมณ์อยากจะกินน่ะใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่เขาบอกเดี๋ยว
อ่า
ให้มีทุนสักนิดนึงคิดไว้ในหัว
ครับ
ว่าเดี๋ยวจะหาตึกก็เผอิญมาได้ตรงนี้
อ๋อครับ
ก็เลยต้องมาเปิดเป็นร้านนี่แหละพอมาเป็นร้านก็ลูกค้าก็เริ่มรู้จักเยอะรู้จักนั่นก็ดีขึ้นเยอะ
ครับ ครับ ก็ดีขึ้นใช่ไหมพอเปิดร้านนี้ลูกค้าดีใจว่าโอ้ร้านอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องหาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กว่าจะมาเจอนี่สมัยก่อนไม่มีเครื่องสื่อสารอย่างทุกวันนี้นะ
อ๋อใช่ครับ
กว่าเขาจะตามหาเจอเนี่ยอยู่ซอยใกล้ๆนี่ยังหากันไม่เจอเลย
อ๋อเลยครับ
<laughs>
ก็คือสมัยนี้เนี่ยมีสื่อดีขึ้นไหมคุณป้าฮะ
เป็น ดีขึ้นเพราะสื่อนี่ช่วยได้เยอะ
ครับ
เพราะว่าช่วยให้เขารู้จักเราตรงนั้นตรงนี้ ไวขึ้น
อืม ไวขึ้นใช่ไหม
ใช่
ถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่คุณป้า เข็นรถเข็นใหม่ๆนี่ต่างกันลิบลับเลยไหมครับ
ต่างเยอะ
อืมครับ
ต่างเยอะเลยล่ะเพราะว่าสื่อทุกวันนี้แป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วจุดนั้นจุดนี้จุดนี้จุดนั้นแป๊บเดียว
ครับ
สมัยก่อนนี่กว่าจะตามหากันเจอเห็นไหม
อืม ลองปากต่อปากเอ้ยร้านไอ้โรตีอยู่ตรงไหนนะใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
ครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับว่า สมัยนี้นะครับสื่อต่างๆเนี่ยเรียกว่ามีประโยชน์มากมายเลยนะครับในการที่ว่าเป็นหนึ่งในตัวช่วยใช่ไหมฮะ
ใช่
ตัวช่วยทางธุรกิจเลยนะครับทำให้คนเนี่ยสามารถรู้จักเราได้มากขึ้นนะครับแล้ว
ใช่
ความพิเศษของโรตีของป้าเนี่ยมีอะไรบ้างพอดีผมเห็นแวบๆเลยว่ามันจะมีของป้ามันจะดูกรอบมากๆเลยครับตรงนี้เนี่ยเราคิดมาจากไหนครับ
คิดมาจากไหนคือเราใช้ คิดมาจากไหนคือตรงนี้เราขายคือเราใช้ประสบการณ์ตรงที่ว่า ลูกค้าเรามันจะมีหลายรูปแบบใช่ไหม
ครับครับครับ
บางคนมาแบบอยากกินแบบกรอบๆอ่ะ
อืมกรอบๆครับ
กรอบๆได้ไหม เราก็พยายามมาคิดต่อเราจะทำยังไงให้ของเรามันกรอบๆแล้วบางคนกลับมา
อืมครับผม
เราอยากกินนุ่มๆอ่ะทำไงอยากกินนุ่มๆเราก็ต้องคิดต่อว่าเราจะทำยังไงให้มันนุ่ม
<laughs> เอาอีกแล้วเดี๋ยวกรอบเดี๋ยวนุ่มใช่ไหม ครับ
ก็คือได้กรอบได้นุ่มมาแล้ว ทีนี้เราก็มาคิดต่ออีกกรอบนุ่มแล้วมาแล้วใส่ไข่ใส่นั่นแล้วเราจะเอาอะไรมาเพิ่มเราก็คิดมาใส่เผือกใส่ข้าวโพดใส่กล้วยหอม
ครับ
แรกเริ่มเลยเนี่ยใส่เผือกข้าวโพดกล้วยฟักทองสับปะรด เยอะ
สับปะรดสับปะรดด้วยครับ
ใช่สับปะรดก็อร่อยใส่เยอะหลายอย่างเลยล่ะ
อ๋อ ครับ
และขายดี
ครับ
แรกๆยังไม่ได้ขาย แรกๆเนี่ยทำให้ลูกค้าชิมเลย
อ๋อทำให้ชิมเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ขายมีให้ฟรีใช่ไหมครับให้ฟรีเลยใช่ไหม
ใช่ให้ชิมฟรี3 วัน
3 วัน
ใช่ทำใส่ถาดวางไว้เลยใครจะชิมอันไหนชิม
อ๋อ
ชิมชิมชิมทุกคนก็ชิม แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ภายใน3 วันก็คือจบไม่ทำแล้วนะ
ครับ
จะรอฟังคำตอบ
อ๋อ
รอฟังคำตอบอะออกไปขายแต่จะไม่มีอย่างนั้นไม่ให้นั่นรอฟังคำตอบว่า
ครับ
เป็นยังไงมั่งอะไรมั่งแล้วทุกคนที่เขาชิมไปเขามากลับมาซื้อเขาก็จะบอกว่าอันนั้นดีอันนี้ดีอันนั้นอร่อยอันนี้อร่อยเราก็เก็บข้อมูลมา
ครับ ครับครับ อืม
แล้วก็มาทำ
ครับ
จนเป็นทุกวันเนี้ยได้มีไส้เผือกไส้กล้วยไส้ข้าวโพด
ครับ
ทุกอย่าง
อ๋ออันนี้คือ
เนี่ย
ไม่ค่อยได้เห็นนะครับว่าจะมีร้านโรตีที่มีไส้เยอะขนาดนี้นะครับปกติเนี่ยผมเห็นตัวเนี่ยจะเป็นกล้วย
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้
ใช่ไหมจะเป็นกล้วยก็ไส้ไข่ธรรมดา
ใช่
ใช่ไหมครับก็คือเรียกว่าเราเนี่ยเรียกว่ามีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ มีรูปหลายรูปแบบ
ส่วนหนึ่งเนี่ยวิธีการของคุณป้านะครับผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านมากเลยนะครับวิธีแบบนี้เขาเรียกเป็นการทดลองตลาดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะบอกดีหรือไม่ดีคือลูกค้า
คือลูกค้า
ใช่เพราะฉะนั้นเราให้เขาไปเลย
ใช่เราให้เขากินและให้เขา
ใช่ไหมครับ
มาให้คำตอบเราทีหลังเขากินไปแล้วให้เขามาตอบทีเราทีหลังว่าอันนี้เป็นยังไงยังไงยังไง
ครับครับ ครับ อื
เขาก็จะมาบอกเราเอง
มครับ ใช่ก็เลยเป็นการเก็บข้อมูลไปเลย
ใช่แล้วก็เก็บข้อมูลมาอันนี้นะอันนี้นะลูกค้านิยมนิยมเราก็เอาเฉพาะไอ้ที่เขานิยมมา
ครับ
ใช้ขึ้นร้าน
อืมครับผมแล้ว คุณป้าเคยทำหน้าอะไรมาบ้างครับไส้อะไรมาบ้าง
อ๋อไส้นะ จะมี กล้วย
กล้วย
ข้าวโพด
ข้าวโพด
เผือก
เผือก
มันเทศ
มันเทศ
สับปะรด
สับปะรด
อ่าใช่
<laughs> มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
เออฟักทอง
ฟักทองก็มี
ใช่
<laughs> โหเยอะมากเลยนะคุณป้า
เยอะเยอะเยอะอันไหนที่เราคิดว่าเอออันนี้มันควรจะดีนะอร่อยนะเราก็เอามาใส่
อ่า
ก็ได้หมดอ่ะ
ได้หมดใช่ไหม
ได้หมด
อ๋อโอเคเรียกว่าหน้าเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วตอนนี้จนตอนนี้เนี่ยเหลือหน้าอะไรบ้างครับที่ไส้อะไรบ้างครับที่ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นที่นิยมครับ
ไส้ที่นิยมช่วงนี้นี่แหละสามอย่างนี่แหละเผือกข้าวโพดกล้วยเนี่ยแหละแล้วก็รวมถ้าคนอยากกินในแผ่นเดียวเนี่ย
ครับ
พอได้ทุกไส้ไหมก็ได้เป็นรวมมิตรไปเลย
อ๋อได้เหมือนกันใช่ไหมครับรวมมิตรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่รวมมิตรไปเลย
อ๋อนี่เรียกว่าเป็นแบบว่าส่วนใหญ่ก็สั่งไหมครับ
สั่งเยอะ
อ๋อสั่งเยอะหน้ารวมมิตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
สั่งเยอะ
โอเคน่าทานมากๆเลยครับ
ค่ะ
แล้วหน้ากรอบอะครับคือยังไงครับหน้ากรอบ
กรอบก็คือไม่มีไส้นะ
ครับ
กรอบไม่มีไส้นุ่มไม่มีไส้ อยากคนอยากกินกรอบเราก็จะทำแบบกรอบๆเลย
ครับ
กรอบคือกรอบสุดๆใช่ถ้านุ่มก็คือนุ่มเลย
กรอบสุดๆอืมครับ
นุ่มสุดๆเหมือนกัน
นุ่มสุดๆเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่มีไส้หนานุ่ม
อ๋อ
ถ้าเป็นใส่ไส้อย่างเงี้ยมันจะเป็นสไตล์ใส่ไส้อีกแบบหนึ่ง
ครับ
จะไม่มีให้เลือกว่ากรอบนะนุ่มนะอะไรอย่างนี้ไม่มี
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากโรตีแล้วเนี่ยคุณป้าขายอย่างอื่นไหมครับ
ก็ขายชากาแฟเนี่ยค่ะคู่กัน
ชากาแฟนะอันนี้เริ่มขายตั้งแต่ตอนรถเข็นเลยเหรอครับหรือว่าไม่ใช่
ใช่ อ๋อชากาแฟมาเปิดช่วงเป็นร้านแล้วเพราะว่ารถเข็นเราไปไม่หมด
โอ้ช่วงเวลาแล้วใช่ไหมครับ โอเค
<laughs> ก็คิดได้แต่เอาไปไม่หมด
ไม่น่าจะหมดไม่ไหวใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ไหว
โอเคครับก็เริ่มตรงนั้นใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
โอเคแล้วคุณป้าเนี่ยตอนพอเราเริ่มมีร้านแล้วเนี่ยร้านนี้เปิดมานานยัง
เปิดร้านตรงนี้20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ20 กว่าปีแล้ว
นานมากๆอยู่ตรงนี้
นานค่ะขายมานี่30 กว่าปีอ่ะ
30 กว่าปี
ใช่
ก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเริ่มอยากจะเห็นแล้วนะครับว่า โรตีของคุณป้าเนี่ยจะเป็นยังไงฮะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคุณป้าครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณป้าจัดให้ผมสักชุดหนึ่งได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อครับ
ค่ะได้ค่ะได้
โอเคครับ
ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวนะครับตอนนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับสำหรับโรตีของคุณป้าดานะครับผมนะ
ค่ะ
ผมเรียกว่าน่ากินทุกอย่างเลยครับป้าดาครับ
ค่ะอร่อยทุกอย่างค่ะ
กลิ่นเนี่ยอร่อยทุกอย่างไหม
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างนะครับโอ้โหเรียกว่า
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นโรตีที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับดูกรอบมากๆเลยนะครับเรียกว่าดูใหญ่และกรอบมากๆเลยนะครับป้าดาครับไหน แนะนำหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างครับอันไหนเป็นเมนูเริ่มต้นก่อนเมนูเริ่มต้นคือไหนฮะ
มัน มาพร้อมกันนะ
มาพร้อมกันงั้น
มาพร้อมกันคือทุกอย่างเราทำมาพร้อมกันหมด
อ๋อโอเคครับผม
แต่ถ้าอยากจะทดลองว่าแป้งกรอบเป็นยังไงก็คืออันนี้ค่ะ
อันนี้
ค่ะอันนี้
อันนี้คือแป้งกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกรอบกรอบมากๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมดูครับอันนี้คือแป้งกรอบนะครับ
จะราดช็อกราดโอวัลตินก็ได้หมดค่ะ
แล้วแป้งกรอบทำให้ฟูขนาดนี้นี่มีสูตรลับไหมฮะหรือทำยังไงฮะ
มีสูตรลับสูตรเฉพาะตัวค่ะ
สูตรเฉพาะตัวใช่ไหมฮะอ๋อคือเรียกว่า คือแป้งกรอบเนี่ยเราจะต้องทอดตอนที่ ลูกค้ามาซื้อหรือว่าเราทอดก่อนหน้านี้ฮะ
ทอดน้ำมัน เราทอดก่อน
อ๋อ
เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะกว่าใช้น้ำมันเยอะกว่า
อ๋อคือถ้าเป็นแป้งกรอบเนี่ยเราจะต้องทอดก่อนเนี่ยปุ๊บ
ใช่แยกต่างหากเพราะว่าตรงนี้มันไม่
ผมก็สงสัยนะกรอบขนาดนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปทอดใช่ไหม
อ๋อก็ต้องแยกเวลาให้ได้
แยกเวลาใช่ไหมแยกเวลานะครับ
แยกเวลาให้ได้
แล้วท็อปปิ้งของเรานี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ท็อปปิ้งก็จะมีช็อกโกแลตแล้วก็โอวัลตินท็อปปิ้ง
ครับ ช็อกโกแลตโอวัลตินนมข้นใช่ไหม
จ้ะนมข้นจ้ะ
อ๋อ โอเคโอเคครับ อันนี้คือจะเป็นแบบกรอบ
ใช่แต่อันนี้คือแบบกรอบค่ะแบบนี้คือแบบนุ่ม
แบบกรอบ แบบนี้คือแบบนุ่มเหรอครับ
ใช่ค่ะแบบนี้คือแบบนุ่มอันนี้นุ่มๆเลยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมดูครับอันนี้คือแบบนุ่มนะฮะ
ค่ะนุ่มๆเลยค่ะหนานุ่มเลยอันนี้จะได้แป้งได้รสชาติแป้งนุ่มๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าสีจะต่างกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นแบบกรอบมันจะดูเกรียมๆหน่อย
ใช่กรอบคือทอดให้กรอบใช่ค่ะ
สีจะออกน้ำตาลน้ำตาล แต่อันนี้สีจะนุ่มๆออกนวลๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกัดไปแล้วหนานุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้คือนุ่มๆเลย
นุ่มๆไอ้นี่ผมเห็นเหลืองๆนี่คืออะไรครับเนี่ย
จะ อันนั้นเนยมาการีนค่ะ
เนยมาการีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครั้งแรกเนี่ยปกติผมเห็นแต่เนยมาการีน
ถ้าคนชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้
อ๋อคือแต่ถ้าใส่ให้รสชาติยังไงบ้างครับ
มันก็จะ กลมกล่อมอีกแบบหนึ่ง
กลมกล่อมไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นแบบ
ใช่ค่ะกลมกล่อมอีกแบบหนึ่ง
นุ่มนี่แสดงว่าเวลาอันนี้คือก็เราก็เหวี่ยงใช้แบบเหวี่ยงไหมครับหรือไง
เหมือนกันค่ะเวียงทุกอันค่ะ
อ๋อเหวี่ยงทุกอัน
ทุกอัน
อ๋อนี่คือเหวี่ยงกันนี่
ใช่ค่ะเวียงทุกอันเลยตั้งแต่รวมมิตร
คือจะเป็น
หนานุ่มกรอบทุกอย่างเวียงหมด
เอาเหวี่ยงหมดนะ ทักษะนี่ต้องได้นะฮะ
ค่ะเวียงทั้งหมด
โอเคแล้วป้าดาครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นรวมมิตรค่ะรวมมิตรนี่จะมีเผือกกล้วยข้าวโพดไข่อยู่ในแผ่นเดียวกันค่ะ
นี่ ครับอันนี้คือรวมหมดเลยใช่ไหม
รวมทุกอย่างในแผ่นเดียว
ครับผม คือเท่าที่ผมสังเกตนี่คือเรียกว่ามีหลากหลายรสชาติมากเลยใช่ไหมครับ
มี ใช่ค่ะมีหลากหลายให้เลือกจะชอบใส่เครื่องหรือไม่ชอบใส่เครื่องได้หมดอยู่ที่ลูกค้าเลือกค่ะ
ครับผม ครับครับและอันนี้ล่ะครับคืออะไรครับ
อันนี้เป็นชาเย็นค่ะทานคู่กับโรตีได้ทุกอย่างค่ะ
ชาเย็น ชาเย็นปกติเขาชอบ
หรือใครไม่ชอบแบบเย็นก็ทานแบบร้อนอันนี้คือชาร้อน
อ๋อ นี่ชาร้อนผมให้ดูนะครับ
ใช่ค่ะ
ชึบสักครู่นะครับนี่คุณผู้ชมครับ
ชาร้อนจะมาเป็นเซต
อันนี้จะเป็นชาร้อนเอ๊ะผมเห็นขาวๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นนมข้นค่ะถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องคนถึงก้น
นมข้น อ๋อครับ
ถ้าใครชอบหวานก็คนถ้าไม่ชอบหวานก็คนทีละหน่อยทีละหน่อยเพื่อจะให้ความหวานขึ้นมาข้างบนนิดนึง
ครับ อ๋ออันนี้สูตรนี้นี่คิดเองครับหรือยังไงฮะ
แค่นั้น อ๋อสูตรนี้มันคือโบราณคิดเองอยู่แล้วค่ะ
อ้าวโบราณเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นของโบราณโบราณเลยค่ะ
โอ้นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยผมเพิ่งเคย
ใช่ค่ะโบราณเขาจะชงกันอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อปกติ
ทานคู่กับชาร้อน
ครับปกติผมเคยเห็นแต่แบบว่าเป็นผสมมาเลยผสมให้แต่นี่คือเรียกว่าเป็น
น้ำชาเปล่า อ่า
แยกชั้น
ใช่แยกชั้นคือให้ลูกค้าบางคนเขาชอบหวานเขาก็จะคนทั้งหมด
ครับ
ถ้าคนไม่ชอบหวานเขาก็จะคนเอานิดเดียวเอาแค่ว่าให้ความหวานขึ้นมาหน่อยเดียว
ครับ อ๋อ
ให้มาผสมกับน้ำชาข้างบน
ครับ ครับครับครับและอันนี้ครับอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นน้ำชาเพื่อว่าล้างคอคนไม่ชอบหวานพอ ไม่ชอบหวานพอทานนี้เสร็จก็เอาน้ำชานี่ดื่มได้หรือว่าถ้าอันนี้มันหวานไปก็เอานี้เติมได้เพื่อให้มันเจือจางไม่ให้หวานมาก
อืม เอาเติมได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเติมเขาจะเอาไว้ล้างคอ
ผมไม่เสร็จแล้ว อ๋อไว้ล้างคอนะครับโอเค นะครับประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเอางี้ดีกว่าครับคุณป้าดาครับเดี๋ยวผมจะชิมแล้วกันนะครับเรียกว่า
เชิญค่ะเชิญ
มีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมขอชิมจากมีไส้ก่อน
ค่ะเชิญได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
โอเคครับ ป้าดาครับแบบมีไส้เนี่ยอร่อยมาก อร่อยมากผมกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ผมได้กลิ่นถึงความหอมของกล้วย แล้วก็ความหอมของข้าวโพด
ใช่ค่ะแล้วก็
นะแล้วก็จะมีความมันๆของ
เผือก
เผือก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็แป้งเนี่ยค่อนข้างนุ่มผมรู้สึกว่า มันเป็นความหวานที่ลงตัวครับด้วยความที่ว่ามันมีกลิ่นของธรรมชาติด้วย
ค่ะ ใช่
นะเป็นความหวานธรรมชาติแล้วก็มีใส่นมเข้าไปนิดหน่อย
จะไม่หวานเกินไป
ใช่ครับเรียกว่าจะไม่หวานเกินไปนะครับ
ไม่หวานเกินไปไม่จืดเกินไป
ครับผมอร่อยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ อร่อยจริงๆอันนี้ผมรับประกันเลยครับ
เข้ากันนะคะ
เรียกว่า ทานแล้วเข้ากันมากด้วยความที่
ค่ะ
คุณผู้ชมครับคือเวลาเราทานของหวานเนี่ยนะฮะเราต้องมีอะไรที่เป็นการเขาเรียกว่าล้างปากหรือล้างคอครับ
ล้างปากใช่ล้างเขาเรียกว่าล้างคอเพราะว่า
อ๋อล้างคอใช่
ทานหวานแล้วก็ต้องมีอะไรล้างคอ
ใช่ใช่อันนี้มันเป็น
น้ำชาค่ะ
น้ำชา
แล้วก็ ชาร้อนทั้งเซตเนี่ยมันจะคู่กัน
ครับ ผมรู้สึกชุ่มคอเพราะว่าตอนแรกหวานน่าจะติดคอนิดนึงมีว่ามีเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พออย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีน้ำชาล้างคอ
ชุ่มคอมาก <laughs> อร่อยโดยรวมผมชอบทุกอย่างนะครับผมชอบทุกอย่างมากนะครับแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับมาเลยนะครับผมลาดพร้าววังหิน31นะครับผมอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ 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 ค่ะอร่อยค่ะอร่อย
โอเคครับแล้วคุณป้าครับงั้นถามหน่อยครับว่า สื่อออนไลน์นะครับเรื่องของสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยให้กับคุณป้าในการขายสินค้าไหม
ก็ช่วยได้เยอะค่ะ
ครับ
สื่อออนไลน์ก็ช่วยได้เยอะ ที่ช่วยได้เยอะเพราะว่า เราอยู่จุดตรงนี้ออนไลน์เข้าไปได้หลายที่ใช่ไหมเขาก็
ครับ ครับ
คือเข้าไปขายให้เราได้ว่างั้น
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ทุกวันนี้ออนไลน์แค่เปิดโทรศัพท์เปิดอะไรปุ๊บเห็นเมนูปั๊บเขาก็สั่งได้แล้ว
อืมครับผม
ของส่งได้ถึงที่แล้ว
ครับเทียบกับสมัยคุณป้าเมื่อ30กว่าปีที่แล้วเนี่ยต่างกันเยอะเลยไหมครับ
ต่างเยอะค่ะ
ครับ
สมัยก่อนนี่กว่าคนจะรู้ได้นี่ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะ
ครับครับ
แต่สมัยนี้ออนไลน์เยอะกดกิ้งเดียวรู้แล้วว่าอยู่จุดไหนตรงไหนร้านอยู่มุมไหนรู้หมด
อืมครับ ครับครับ
ค่ะต่างกันเยอะค่ะ
ครับแล้วของคุณป้าเนี่ยได้มีการช่องทางการขายในออนไลน์เนี่ยคุณป้ามีช่องทางไหนบ้างครับ
มีทุกแอปนะคะมีทุกแอปอะไรเนี่ยมีเยอะค่ะ
อ๋อมีเยอะเลยใช่ไหมครับ
มีทุก ค่ะแต่พิมพ์ชื่อร้านให้ถูกแล้วกัน
โอเคพิมพ์ชื่อร้านให้ถูกแล้วกัน
ใช่พิมพ์ชื่อร้าน
นะครับ
ร้านโรตีกรอบนะคะร้านโรตีกรอบลาดพร้าววังหิน31นะคะเข้าไปทุกได้มีทุกแอปค่ะ
อ่าครับผมแล้วถามคุณป้านิดนึงตอนที่แพลตฟอร์มเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคุณป้าในฐานะที่คุณป้าเนี่ยอยู่มา30กว่าปีแล้วแต่ก่อนไม่มีเลยใช่ไหมพอแพลตฟอร์มเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ากลัวไหมฮะรู้สึกว่าเอ๊ะไว้ใจได้ไหมอะไรไงตามภาษาแบบคนขอโทษนะคนอาจจะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่แรกๆก็กลัว
คนโบราณโบราณหน่อยนึกออกไหมกลัวไหมมีกลัวไหมฮะ
ใช่กลัวค่ะใช่แรกๆก็กลัว
ครับครับเป็นไงบ้างแรก
แรกๆก็เอ๊ะเขาจะมายังไงกับเราเขาจะทำเอาของเราไปทำดีหรือไม่ดีเพราะเราก็เช็คไม่เป็นอะไรไม่เป็นใช่ไหมตอนนั้น
ๆอ๋อ ครับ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 
เราก็ยังดูไม่เป็นเขาจะไปทำยังไงมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีใช่ไหม
ครับครับ
เราก็กลัวอยู่ตรงนี้แต่พอมารู้แล้วมาสัมผัสแล้วก็เออก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็คือช่วยได้เยอะใช่ไหมครับ
ช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะ
อืมครับผมก็คือเรียกว่าคุณป้าก็เรียนรู้ใช่ไหมฮะ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะใช่ไหม
เรียนรู้ไป ใช่เราต้องตามเขาให้ได้
อ่าผมเห็น
<laughs> ถึงตามไม่ทันเราก็ต้องตามเขาให้ได้
โอเคครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับนี่เลยนะครับถึงแม้ว่าคุณป้าเนี่ยจะเรียกว่า อาจจะอยู่ยุคก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยุคก่อนนะอาจจะเป็น
ใช่
แต่ว่าพอปัจจุบันเนี่ยคุณป้าก็ปรับตัวนะครับปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะครับผมนะก็เป็นการเพิ่มยอดขายด้วยใช่ไหมดีนะฮะดีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่มยอดขายด้วยค่ะ
มีอะไรแบบเคสที่ประทับใจอยากเล่าให้ฟังไหมที่สื่อออนไลน์มาช่วยเราเช่นลูกค้ามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือเขารีวิวเขาทานอาหารไปเขาอารมณ์ดีเราก็ดีใจละใช่ไหมเขาได้ทานอาหารเขาบอกถูกใจอร่อยเขารีวิวไปเขาอารมณ์ดีเราก็ดีใจด้วย
อ๋อครับ อืมครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเท่าที่ผม ได้สัมผัสกับร้านของคุณป้านะครับจะสังเกตได้เลยครับว่าร้านของคุณป้าเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งกรอบแป้งหนาแป้งนุ่ม
ค่ะ
ใส่ไส้อะไรมีหมดนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นการที่ว่าคุณป้าเขาใส่ใจลูกค้า
มีทุกอย่างค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นความใส่ใจใช่ไหมครับ
ใส่ใจลูกค้าด้วยใส่ใจในสินค้าที่เราจะต้องทำออกมาให้เขาทานด้วย
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้สำคัญที่สุดเราต้องใส่ใจทุกระเบียบนิ้วเลย
ครับ
ค่ะ
ก็คือแล้วสำคัญนะอยากจะฝากตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมนะเอาลองไปปรับกับธุรกิจของคุณผู้ชมดูนะครับคือการที่ว่าเรามีตัวเลือกให้กับลูกค้า ยิ่งเรามีตัวเลือกเนี่ยลูกค้ายิ่งชอบอยากจะให้คุณป้าเนี่ยฝากแรงบันดาลใจหรือข้อคิดให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าใครคิดว่าทำอาชีพอะไรก็ช่างนะคะขอให้ใส่ใจ ให้ใส่ใจแล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเราคิดว่าเราทำดีแล้วอะไรแล้วจะลุกล้มลุกคลุกคลานบ้างก็แล้วแต่โอกาสแต่เราก็อย่าไปท้อเราต้องเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าชีวิตเรามันต้องเดินอยู่แล้วเราต้องไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสำเร็จได้ค่ะ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อุปสรรคทุกอย่างมีอุปสรรคทั้งหมด ค่ะ
ครับก็หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับคุณป้าดานะครับเรียกว่ามีข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆมากมายเลยนะครับหนึ่งในสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะก็อยากจะนำมาแชร์ให้กับคุณผู้ชมนะครับคือในเรื่องของ ความอดทนครับ อดทนจริงๆครับคุณป้าดาเนี่ยเขาเริ่มจาก ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีอะไรเลยศูนย์ค่ะ
เริ่มจากศูนย์นะครับ
เริ่มจากศูนย์เลย
เขาอดทนและทำมาจนถึงทุกวันนี้จนกระทั่งประสบความสำเร็จได้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมได้เรียนรู้และอยากจะแชร์นะครับคือเรื่องของที่ว่า ความรักของคุณป้าที่มีต่อลูกใช่ไหมครับคุณป้าครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะคุณป้าเขาสู้นะครับสามารถใครจะไปเชื่อนะครับว่าโรตีเนี่ยสามารถส่งลูกส่งจนจบปริญญาได้
จบปริญญาสองคน
2 คนด้วยนะครับผมรู้สึกว่าคุณป้าเนี่ยมีความภูมิใจนะครับในความที่เขาสู้จนถึงทุกวันนี้นะครับยังไงนะครับอยากจะฝากหลายๆท่านนะครับว่าเอาคุณป้าดาเนี่ยเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตได้นะครับในรูปแบบของการทำธุรกิจและความอดทนในการทำงานครับก็ยังไงวันนี้นะครับผมขอขอบคุณคุณป้าดามากเลยนะครับ
สองคน ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ท่านสามารถรับชมเรื่องราวดีๆของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมป้าดาและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ เรียนรู้และปรับตัวเข้ากับธุรกิจออนไลน์ เพื่อเพิ่มยอดขายอย่างต่อเนื่อง